ได้เลย
นะครับ เอ่อ วันนี้เราจะมาอยู่กับลูกโม่ Colt Python เอ่อ Diamondback ครับ ขนาดจุดสามแปด Special ครับ จะเป็นลูกเล็กนะครับ ตัวเล็ก รู้สึกว่าค่อนข้างจะหายากเลยนะครับ ในประเทศไทย ตัวนี้เป็น Colt Python แต่เป็นขนาดเล็กครับ ก็จะมีโม่หกนัดครับ ก็เป็นตัวสีดำล้วนครับ นี่ครับ Diamondback สาม สามแปด Special เป็นลูกเล็ก เวลายิงไกลก็จะหนักนะครับ double และ single single คือยิงแล้วก็ง้างลง ส่วน double ไกลก็แน่นมากเลยครับ ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ธรรมดาครับ คือลูกโม่ครับ ใช่ หนึ่งเก้าหกสิบปีที่แล้ว ดูตำรวจเนาะ เคลียร์เคลียร์ เปิดโม่ก็เปิดโม่ไปทางข้างหลังเหมือนเดิม ลูกโม่ทุกตัวแทบจะเป็นนี้หมดเลยเนาะพอไหม ใช่ครับ มันกีบมันเล็กด้วย มันเข้ามือนะเพราะตัวเล็ก
Colt Diamondback เป็นปืนพก ที่ผลิตโดยผู้ผลิตโคลนะครับผม ประเทศอเมริกานะครับแห่งรัฐ คอน เนคติคัตนะครับผมก็จะมีในขนาดสองไม่ใช่สองสิครับในขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ และจุดสามแปด Special นะครับ ปืนรุ่นนี้ครับสีดำเนี่ยครับก็จะได้แรงบันดาลใจมาจาก Colt Python นะครับ ก็คือ Colt Python มันจะเป็น กระบอก ทรงมันจะใหญ่ยาวกว่านี้นะครับผม Diamondback นี่ก็จะเป็นทรงที่มันเล็กลงมาหน่อยครับ ตัว Diamondback ผลิตขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหก จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับผม ย่อๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมจะเป็นปืน ที่ รูปแบบรูปทรงเหมือน Colt Python นะครับผมแต่ย่อส่วนลงมาครับ ก็จะมีขนาดลำกล้องอยู่ที่ สองนิ้วครึ่ง สี่นิ้วแล้วก็หกนิ้วนะครับโดยประมาณนี้นะครับผม